สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณแม่แม่ทุกคนนะคะ คลิปนี้นะคะ ตักจะมาพูดถึงเรื่องพัฒนาการของลูกน้อยวัยห้าเดือนค่ะ เมื่อลูกได้ห้าเดือนนะคะ ลูกน้อยจะสนุกกับการสร้างความสัมพันธ์กับคนในครอบครัวอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ เด็กเขาจะรู้ว่าต้องเล่นหรือว่าแสดงออกอย่างไรเพื่อดึงดูดความสนใจของคุณพ่อคุณแม่ค่ะ จนแม้แต่คุณพ่อคุณแม่ก็ยังอดเอ็นดูไม่ได้นะคะ ในเรื่องการกินอาหารและก็การนอนหลับนะคะ ลูกวัยนี้อาจจะมองจ้องคุณพ่อคุณแม่กินข้าวนะคะ เวลาที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยตักช้อนเข้าปากเอาอาหารเข้าปาก ลูกน้อยอาจจะพยายามจ้องอยู่ตลอดเวลานะคะ แต่คุณพ่อคุณแม่ควรทำใจแข็งเอาไว้ไม่ป้อนอาหารเสริมให้ลูกก่อนเวลาค่ะ เพราะนมยังเป็นแหล่งสารอาหารหลักที่อุดมสมบูรณ์และเหมาะสมกับความต้องการของเจ้าตัวน้อยค่ะ ลูกน้อยวัยห้าเดือนจะเริ่มพลิกตัวเก่งขึ้นนะคะ การให้ลูกนอนหงายตลอดเวลาจึงอาจเหมือนกับการจับปูใส่กระด้งนะคะ เพราะว่าสักหน่อยเดี๋ยวเขาก็จะพลิกคว่ำพลิกหงายนะคะ คุณแม่ควรหมั่นพลิกให้ลูกน้อยกลับมาอยู่ในอิริยาบถนอนหงาย นอกจากนี้ขณะเฝ้าลูกหลับ หากสังเกตว่าเจ้าตัวน้อยเริ่มพลิกตัวได้ถนัดทั้งสองด้านแล้ว คุณพ่อคุณแม่สามารถเลิกกันที่จะเอาผ้าห่มมากั้นมาขวางตัวเขามาห่อตัวเขาได้นะคะ เพราะการห่อตัวนอนเด็กที่พลิกตัวได้ทั้งสองด้านแล้ว อาจทำให้เกิดอันตรายได้ค่ะพฤติกรรมของลูกน้อยวัยห้าเดือนนะคะ ช่วงนี้เขาจะร่าเริงแจ่มใส น่ารักน่ากอดแล้วก็อุ้มง่ายขึ้น เพราะว่าชันคอได้แข็งแล้วนะคะ แล้วก็จะมีปฏิกิริยาตอบสนองปฏิสัมพันธ์กับคุณพ่อคุณแม่ได้นะคะ เขากำลังเรียนรู้วิธีดึงดูดความสนใจจากคุณพ่อคุณแม่รู้ว่าจะทำยังไงคุณพ่อคุณแม่ถึงจะสนใจนะคะ ลูกน้อยวัยนี้เขาจะงอแงมากขึ้นหากว่าเขาเหนื่อยเบื่อหน่ายไม่พอใจ ซึ่งคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องสังเกตอาการด้วยค่ะว่าเขาร้องเพราะอะไรนะคะ พัฒนาการด้านการสื่อสารของลูกนะคะ เขาจะเริ่มส่งเสียงอ้อแอได้แล้วนะคะ ทำเสียงเล็กเสียงน้อย หัวเราะชอบอกชอบใจนะคะ เด็กวัยนี้หลายคนมักร่าเริงที่สุดในตอนเช้าตรู่หลังได้กินนม และก็สดใสเป็นพิเศษหลังตื่นนอนค่ะ คุณพ่อคุณแม่จึงควรใช้เวลานี้กับเจ้าตัวเล็กให้คุ้มค่านะคะ ด้วยการหยอกล้อเขาพูดคุยกับเขาให้มากๆค่ะ วิธีการเสริมพัฒนาการในช่วงนี้นะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยวางสิ่งของที่น่าสนใจแต่ไม่อันตรายนะคะ พวกตุ๊กตาผ้าของเล่นที่มีสีสันสดใสนะคะ วางเอาไว้ไกลตัวเด็กนิดนึง ให้ลูกเนี่ยเอื้อมมือคว้าสิ่งของที่อยู่ไกลๆ แล้วสังเกตความตั้งอกตั้งใจของเขาค่ะ พยายามไม่ให้เขาเอื้อมหยิบได้ง่ายจนเกินไปนักนะคะ เพราะการให้ลูกได้พยายามทำสิ่งต่างๆ จะช่วยส่งเสริมพัฒนาการด้านการเคลื่อนไหวของเขาค่ะ และช่วยให้ลูกเนี่ยเรียนรู้วิธีการควบคุมร่างกายด้วยนะคะ ในช่วงห้าเดือนนี้นะคะ เด็กบางคนอาจจะเริ่มมีอาการคันเหงือก เพราะว่าปุ่มฟันน้ำนมของเขาก็เริ่มจะขึ้นแล้วนะคะ เขาอาจจะ อาจจะมีอาการน้ำลายไหลหรือว่ากัดโน่นกัดนี่นะคะ หยิบของเข้าปากโน่นนี่นั่นนะคะ ก็ให้คุณแม่หาของเล่นเสริมพัฒนาการของเขาพวกยางกัดนะคะ ยางกัดยี่ห้อดีๆหน่อยที่ปลอดภัยนะคะ ก็เอามาล้างทำความสะอาดแล้วก็ลวกน้ำร้อนแล้วก็ให้เขากัดได้นะคะ ตัวนี้จะช่วยลดอาการคันเหงือกของเขาแล้วก็ทำให้เขาได้สนุกกับของเล่นพวกนี้ด้วยค่ะคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณแม่นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ